สุดยอดไหมฮะ คนหนึ่งนี่ก็มาจากป่าหิมพานต์นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เหมือนกับเทพธิดาที่ลอยมาจากเทือกเขาเหลียงซานกันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับว่า นักร้อง The Golden Song นะครับแทบจะทุกคนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คนที่ได้แชมป์ คนที่ได้รองแชมป์หรือว่าหลาย ๆ คนที่มาร้องโชว์ในวันนี้นะครับ นอกจากเสียงอันไพเราะของเขาแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่นักร้อง Golden Song ทุกคนต้องมีคือเรื่องของอารมณ์เพลง นะฮะ ซึ่ง นี่แหละครับคือสาเหตุที่รายการของเรานะครับ ต้องมีคณะกรรมการที่เป็นนักแสดง นะครับ แล้วก็คอยคอมเมนต์คอยตัดสินเรื่องของอารมณ์เพลง นะครับฉะนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านของเราครับนางเอกในดวงใจของพวกเรากบสุวนันท์คงยิ่งครับผม เย้ สวัสดีครับพี่กบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวยเนาะ ถามความรู้สึกก่อนเลยครับพี่กบเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตนี้ตื่นเต้นไหม
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าตัวกบเองค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้จับไมค์ร้องเพลงบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับ ตื่นเต้นมากคือต้องบอกว่าพี่กบนะครับตั้งใจมากแล้วก็คือเข้าใจนะว่า บนเวทีเนี่ยไม่ใช่ที่ที่แบบว่าพี่กบจะแบบถนัดนะมาร้องเพลงคือปกติจะเล่นละครอยู่ตลอดเวลานะครับแต่วันนี้พอเป็นคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
The Golden Song เนี่ยแล้วทุกคนคาดหวังว่าคอนเสิร์ตนี้จะได้ฟังพี่กบร้องเพลงไหม วันนี้ไม่ได้ฟังนะครับพี่กบจะมาเล่นอันนั้นสเก็ต
ไม่ค่ะ คือนอกจากร้องวันนี้แล้วอ่ะเขาบังคับให้กบเต้นด้วย
จริงเหรอ
ต้องเต้นแรงด้วย
อันไหนหนักใจกว่ากันระหว่างเต้นกับร้อง
ร้องสิคะคุณ <laughs> คือไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของการร้องเพลง แต่จริงๆแล้วค่ะ
ครับ
เวลาเป็นนักแสดง เวลาเราไปออกงานโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของการร้องเพลงอยู่บ้าง แต่ก็เป็นร้องสนุกสนาน
ครับ
จำเนื้อไม่ได้ก็ชูไมค์บ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ชูไมค์ได้ไหมคะ ได้ช่วยกบร้องได้
ไม่ได้สิต้องฟังเสียงเขาร้อง นานๆทีเขาจะร้องเพลงต้องตั้งใจฟังเสียงเขา
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่กบเต็มที่มากๆนะครับก็มาซ้อมทุกครั้งนี่คือแบบตั้งใจแล้วก็เอาโทรศัพท์มากดอัดเสียงตลอดนะครับก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้พี่กบด้วยนะครับผมวันนี้พี่กบเต็มที่มากๆพูดถึงในฐานะคอนเสิร์ตวันนี้แล้วพูดถึงฐานะกรรมการบ้างดีกว่า
ค่ะ ใช่เรามีกรรมการ4คนใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างครับ ใช่ครับ ก็กรรมการทั้งสี่ท่านก็จะมีการคอมเมนต์แล้วก็ตัดสินในทิศทางที่แตกต่างกันไปเนาะ
ค่ะพี่โจ
อย่างพี่โจ้นี่ก็จะเป็นเรื่องของโชว์โดยรวม ของแต่ละคนที่มาแข่งขันนะครับเรื่องของ ลีลาท่าทางด้วย
ใช่มือไม้
มือเยอะไปแบบข้างนอกมากกว่าข้างในปุ๊บโดนเลย
อะไร ใช่ค่ะ
นะครับ
ส่วนแม่เมา
แม่เมานี่เป็นเรื่องของการร้องนะครับอักขระควบกล้ำต่างๆนี่ต้องชัดถ้อยชัดคำไม่ได้เลย
ร้องผิดร้องถูกยังไงต้องเป๊ะ
นะครับแล้วยิ่งอายุเยอะยิ่งหูดีเป็นไรก็ไม่รู้นะครับคนนี้
เอ๊ะผิดปกตินะคะ ปกติอายุเยอะจะเอ๊ะไม่ค่อยได้ยินแต่นี้โอ้โหดีขึ้นดีขึ้นทุกซีซั่น
จริง ไม่ค่อยได้ยิน ดีขึ้นดีขึ้นใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนผมก็จะเป็นเรื่องของการร้องเช่นกันครับแล้วก็ดูเรื่องของเสน่ห์ของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนะครับว่ามีพัฒนาการมีโอกาสพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะสำหรับตัวกบเองนะคะก็ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์การสื่อสารบทเพลงแล้วก็เพราะว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ดูไปถึงเรื่องของลีลาท่าทางบนเวทีด้วยนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ของกบเองเนี่ยพอเขาให้มาตัดสินในเรื่องนี้กบมองว่าบทเพลงเนี่ยค่ะก็เหมือนกับบทละครนะคะสำหรับนักร้องเนี่ยก็เหมือนตัวละครที่คอยถ่ายทอดอารมณ์คอยสื่อสารอารมณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะแล้วจริงๆกบว่าโลกใบนี้ค่ะมันก็เปรียบเสมือนโรงละครโรงใหญ่เหมือนกันนะกัน
ครับ ครับ ใช่ครับผมขออนุญาตขยายความที่พี่กบพูดสักครู่นะครับก็คือว่า บทกลอนที่พี่กบพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือบทกลอนที่มาจากละครพระราชนิพนธ์นะครับชื่อเรื่องว่าตามใจท่าน นะซึ่งรัชกาลที่ 6 ของเรานะครับได้ทรงแปลมาจากละครของเชคสเปียร์นะครับชื่อเรื่องว่า As You Like It ซึ่งบทกลอนเต็มๆก็คือ
ทั้งโลกเปรียบเหมือนโรงละครใหญ่ ชายหญิงไซเปรียบตัวละครนั่น ต่างมียามเข้าออกอยู่เหมือนกัน คนหนึ่งนั้นย่อมเล่นตัวนานา
โลกนี้นี่ดูยิ่งดูยอกย้อนเปรียบเหมือนละคร ถึงบทเมื่อตอนเราใจ บทบาทลีลาแตกต่างกันไป ถึงสูงเพียงใด ต่างจบลงไปเหมือนกัน เกิดมาต้องตายร่างกายผุพัง ผู้คนเขาชัง คิดยิ่งระวังไว้ วัน ต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกัน ถือผิวช่างพัน บ้างเหยียดหยามกันเหลือเกิน
โลกนี้คือละครบทบาทบางตอนชีวิตยอกย้อนยับเยิน
ชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมาน โลกนี้นี่ดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตไว หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมา ผิดฉากเรื่องรองผุดผ่องตระการครั้นแล้วไม่นานเปิดผ่านเป็นความเศร้าใจ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับพี่กบอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมาน โลกนี้นี่ดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตไว หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมา ผิดฉากเรื่องรองผุดผ่องตระการครั้นแล้วไม่นาน เปิดผ่านเป็นความเศร้า ใจ